ใส่บอลลูน ปากกาคุมน้ำหนัก คีโตเหรอ IF เหรอ พี่ลองทุกวิธี พี่ลดความอ้วนตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ ชื่อแอคนะคะ อายุ 40 ปีค่ะ ก็หลักๆเลยนะ คือความอ้วน อย่างบ้านพี่อยู่จากปากซอยเนี้ย200 เมตร ไม่อยากจะเดินแล้วอะเหนื่อยอยากจะขับรถไปกินข้าวหน้าปากซอยอะแค่ 200 เมตรอะไม่อยากจะใช้ชีวิตอะไรโดยการเดินแล้วการขยับร่างกายคือเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเราแล้ว มากสุดที่พีคเลยนะคะ คือ 132 กิโล ปัจจุบันตอนนี้ 85 พี่อ้วนตั้งแต่เด็กนะจำความได้พี่ก็อ้วนตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่เด็กเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ตั้งแต่เด็กเลย พี่ชอบกินปิ้งย่าง ชาบู มื้ออาหารหนักๆ แล้วเป็นคนที่กินเยอะ กินแบบมื้อหนึ่งต้องแบบเท่าผู้ชาย2คน3คนอะไรเงี้ย ความอ้วนมันทำให้มีปัญหาต่างๆตามมา เช่น ความดันตาในเลือด แล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆ พี่ลองทุกวิธี พี่ลดความอ้วนตลอดชีวิต ไปใส่บอลลูนปากกาคุมน้ำหนักคีโต IF เคยลดได้มากที่สุดลงไปที่ 78 แต่ก็เด้งกลับมา เรียกได้ว่าลดไวเด้งขึ้นไว มันไม่ถาวรค่ะ มันเป็นวิธีที่ผิด ค้นพบว่าวิธีที่ยั่งยืนที่สุดคือการออกกำลังกาย พี่แอคเริ่มกลับมายกเวทออกกำลังกายจริงจังพี่ตอนนี้พี่อายุ 40 เรื่องรูปลักษณ์อะสำหรับพี่เนี่ยคือเป็นกำไรที่ได้สุขภาพคือเป็นหลัก แต่พอพี่เริ่มอายุมาก พี่เริ่มศึกษาการทาน plant-based การทานอาหารแบบโปรตีนจากพืชถั่วลันเตานู่นนี่นั่นอะพี่รู้สึกว่าตัวเองอะทานโปรตีนจากเวย์นมวัวหรืออะไรเงี้ยพี่ท้องอืดมีปัญหาเรื่องกระเพาะ แต่ว่าพอทานโปรตีนจากพืชอะมันท้องไม่อืดแล้วก็มีแรงยกเวทเหลือๆสำหรับพี่นะอร่อย ตอนนี้พี่แบบพี่ชอบที่ตัวเองแบบว่าไม่ต้องผอมมากอะแต่แบบดูสุขภาพดี อันนี้โอเคแล้วนะคะ